ทุย จริงๆแล้วขวานของเจ้า มันคือขวานชมพู ขวานไม้สีชมพูอันนี้คือของเจ้า เจ้าของไม้ก็ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าแค่อยากได้ขวานทอง เทวดาก็แบบ ไม่ เจ้าจะไม่ได้โอกาสอะไรทั้งสิ้น และขวานที่เจ้าได้ทำตกลงไปนั้น เจ้าจะไม่ได้อะไรสักอย่าง เทวดาก็พูดไป จบ โอเค โอเค ผมรู้มันไม่ตลกเลย จริงๆมันอยู่ที่ผมเล่าด้วยแหละเนี่ยถ้าผมเล่าให้มันตลกไม่มันก็ตลก ใช่ใช่มันจะตลกนะถ้าผมเล่าให้มันตลก โหสคริปต์เขียนมาอย่างดี สคริปต์เขาปูมาให้อย่างดีเลยแล้วกูมาเล่นเสียหมดเลย อ่ะ มียายคนหนึ่ง หอบหิ้ว ถุงที่ใส่เงิน3 ล้านบาท มาเพื่อเปิดบัญชีที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ชื่อธนาคารว่า อุ้มสุย ในดาวอัสตา อ่ะมียายคนหนึ่ง หอบถุง ที่มีเงินอยู่ในนั้นจำนวน3 ล้านบาทเพื่อมาเปิดบัญชีที่ธนาคารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปถึง จึงพูดคุยกับพนักงานสาวว่า นี่ ฉันน่ะ ต้องการจะฝากเงิน สคริปต์หายขอโทษสคริปต์หาย กับพนักงานสาวว่าฉันต้องการที่จะฝากเงิน ที่ธนาคารเมื่อพนักงานสาวเห็นจำนวนเงินแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจเอง จึงพาคุณยายไปอ้าย ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อพนักงานเห็น ด้วยความที่พนักงานเห็นเงินจำนวนมาก3 ล้านบาทจึงไม่กล้าตัดสินใจเอง ใช่ จึงพาคุณยายไปพบกับผู้จัดการธนาคาร ผู้จัดการธนาคารก็บอกว่าสวัสดีครับคุณยาย วันนี้มาทำอะไรหรือครับ คุณยายก็ อ๋อ กล้อง คุณยายก็บอกว่าอ๋อ นี่หนู นำเงินยายนำเงินมาฝากธนาคารนะหลานเอ้ย คุณยายก็เปิดบัญชีเปิดเงิน ที่อยู่ในถุงให้กับผู้จัดการดู มันเขียนว่าอะไร <laughs> ไม่เขาเขียนมาถูกผม ครั้นเหรอครั้งผู้ ผมขอโทษ คุณยายก็เปิดเงิน3 ล้านให้ผู้จัดการดู คำผู้จัดการ เห็นเงินก็ถึงกับตกใจ เฮ้ย จึงถามกับคุณยายกลับไปว่า คุณยายไปเอาเงินมาจากไหนตั้งมากมายขนาดนี้ครับ คุณยายก็ตอบไปว่า อ๋อ ยายชนะพนันมานะหลานเอ้ยผู้จัดการ ยายพนันอะไรมา จึงได้มีเงินมากมายขนาดนี้เอากล้องกูค้างเฮ้ย อะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เอา กลับมาละ อ่ะ เมื่อผู้จัดการได้เห็นเงินที่คุณยายเปิดให้ดูจำนวน3 ล้านบาทผู้จัดการ ตกใจมาก ผู้จัดการคนนั้น เขาถามกับยาย ที่มาเปิดเงินให้ดูว่า ยายไปเอาเงินขนาดนี้มาแต่ไหน ยายไปเอาเงินขนาดนี้มาแต่ไหนครับเนี่ย ยายก็ตอบกลับไปว่า ยาย ชนะการพนันมาน่ะหลานเอ้ย ผู้จัดการก็สงสัยว่าคุณยายไปลงพนันมาอะไร ไปลงพนันอะไรมา อ๋ออะไรมาถึงได้ขนาดนี้ คุณยายหัวเราะเฮ้อเฮ้อไอ้เหี้ยพี่เสีย โห พ่อหนุ่มอยากรู้จริงๆเลย ผู้จัดการก็แบบ ครับยายผมอยากรู้จริงๆผมอยากจะรู้ คุณยายก็ตอบกลับไปว่า งั้นเราลองมาพนันกันสักแสน ยายว่าพรุ่งนี้9 โมงเช้า เจ้าลูกตุ้มของหลาน จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม ผู้จัดการก็ คุณยายเจ้าจริงๆเหรอครับเนี่ย คุณยายเจ้าอย่างนี้จริงๆเหรอคุณยายก็บอกว่าเอาสิ ยายมีเงินนะเห็นไหมล่ะ พางเปิดบัญชีให้ผู้จัดการดู3 ล้านในนั้นผู้จัดการก็แบบตอบ โอเคครับตกลง พางนึกยิ้มในใจว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง ผู้จัดการบอกมันจะเป็นไปได้ยังไง อ่ะ และเมื่อตกลงกันแล้ว เมื่อตกลงกันตั้งนานยายจึงกลับบ้านไปเพื่อที่จะ พบ กันใหม่ในเช้าของวันรุ่งขึ้น ตามที่ได้สัญญากันไว้ ส่วนผู้จัดการในวันนั้นไม่เป็นอันทำงานเพราะ มัวแต่คอยจับน้องชายของตัวเอง ทั้งวันเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อผู้จัดการตื่นมา ก็รีบเปิดดูลูกอัณฑะ ของตัวเองทันทีว่ากลายเป็นสี่เหลี่ยม หรือเปล่าปรากฏว่าลูกอัณฑะของตัวเองนั้น ยังกลมอยู่เหมือนเดิม เมื่อเห็นดังนั้นผู้จัดการหนุ่มจึงคิดในใจว่า วันนี้เราต้องรวยแน่ๆต้องรวยเงิน3 ล้านเงินแสนกูต้องได้ที่ลงทุนไปแน่ๆ <coughs> ต้องรวยแล้ว ใช่ต้องรวย เมื่อถึงเวลา 9 โมงเช้าคุณยายก็มาที่ธนาคารพร้อมกับ ทนายของตัวเองตามที่ได้สัญญากันไว้และ เมื่อไปถึงที่ห้องของผู้จัดการ ผู้จัดการก็สวัสดีครับยายอ้าวแล้ววันนี้มาใครมาด้วยล่ะพาใครมาด้วยล่ะ คุณยายก็บอก ทนายของยายเองอะหลานเนี่ย ว่าไงล่ะผู้จัดการหนุ่ม จึงรีบเอาเหี้ยผิดเสียงขอโทษ ว่าแล้วผู้จัดการหนุ่ม จึงรีบลุกขึ้นถอดกางเกงของตัวเองแล้วเรียกให้ยายเข้ามาจับลูกตุ้ม ของตัวเองว่ายังกลมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าผู้จัดการก็ ยายแพ้พนันผมแล้วอ่ะ เห็นไหมว่าน้องชายของผมยังกลมอยู่เลยยายก็แบบเอามือไปจับแบบ ไหนจับดูสิหลาน ยายแพ้จริงๆด้วย ในขณะนั้นเอง ผู้จัดการหนุ่ม เหลือบไปเห็นทนายของยายกำลังเอาหัวโขกกับผนังห้องอยู่จึงถามว่า ยาย ทนายของยายเป็นอะไรหรอครับ ยายก็อ๋อ ยายบอกกับเขาว่าไม่เกินเที่ยงวัน ของวันพรุ่งนี้ยายจะได้จับน้องชายของผู้จัดการธนาคารในห้องทำงาน ของผู้จัดการเองเลย ทนายเขาไม่เชื่อจึงพนันกับยายไว้200,000เขาก็กำลังแพ้พนันยายนะหลานเอ้ยผู้จัดการก็ เฮ้ยกล้องไอ้เหี้ยกล้องกูค้าง โอเคไม่ได้ตกใจอะไรแล้วตอนนี้ เฮ้ยทำไมกล้องผมมัน ติดๆดับๆอย่างงี้วะ เอา โอเค ยอมแล้ว เอาขึ้นไปอีกเอา เอ้าไอ้เหี้ย ไหลหลุด ไหมเนี่ย หลุดไหมเนี่ย ไหลยังเดินอยู่ไหม ยังเดินอยู่นะ <coughs> คือผม อยากจะจับไมค์ อยากจับไมค์แล้วก็เดี่ยวมากแต่ว่า ผมมีปัญหา ไมค์ผมแม่งเก่ามากแล้ว แล้วทุกครั้งที่ ผมขยับเขยื้อนมันมากที่มันจะช็อต เสียงมันก็จะ แบบนั้น อ่ะผมว่า ผมเลิกใช้สคริปต์ดีกว่า ผมรู้สึกว่าไม่รุ่งกับสคริปต์แล้ว จะเล่าเรื่องอะไรดี มีแฟนไหมความรัก มีแฟนคนแรก โอเค พูดถึงเรื่องมีแฟนผม เอานี่มันนับว่าแฟนได้ไหมวะก็นั่นแหละแฟนมีแฟนคนแรกแล้วกัน ผมมีแฟนคนแรกตอนนั้นผมจำได้ประมาณป. 2 ป. 3อย่าลืมนะว่าเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมได้แต่งขึ้นมา บุคคลที่อยู่ในเนื้อเรื่องเป็นบุคคลที่ผมได้คิดขึ้นมาในจินตนาการของผมเองไม่มีอยู่จริง และถ้าเกิดเผลอไปอ้างอิงพาดพิงถึงใครผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับ โอเค ผมมีแฟนครั้งแรกตอนป.3 ผู้หญิงคนนั้นเธอชื่อฟิน ครับเธอชื่อฟิน เสียงได้ยินไหมชัดไหมเอาเสียงไมค์ขึ้นให้อีกนิดนึง ผู้หญิงคนนั้นเธอชื่อฟิน ฟินเป็นผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิง ผิวแทนๆ ผมยาวๆผมยาวใช่ผมยาวเธอ จะชอบมัดจุก เป็นเอกลักษณ์ของเธอเธอจะชอบมัดจุก ครับก็เธอตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้สึกหรอกนะกับคำว่าผู้หญิงคนนี้มันน่ารักจังเลยเซ็กซี่โอ้ my god ยังไม่รู้สึกแบบนั้นตอนนั้นผมพูดป.3ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่ง ผมกับฟิน เราเป็นเพื่อนกันเราอยู่ในห้องเดียวกันเราอยู่ในชั้นเดียวกัน ผมกับฟินเรา ไปเล่นกันยังไงไม่รู้ เราก็ได้ถามกันว่า ผมก็ถามกับฟิน <laughs> ฟิน แบบว่าเรา <laughs> ลองมาเป็นแฟนกันดูไหม ฟินแบบเฮ้ย เขินจังเลยเอาจริงเหรอผมก็แบบเอ้ยเอาจริงดิ เดี๋ยวเป็นแฟนกันดูไหม ฟินก็ตอบโอเคโอเค ถามว่าความรักตอนป.3 มันเป็นยังไง มันไม่หวานไม่ได้หวาน มันผมความรักครั้งแรกของผมผมไม่ได้มีฟีลแบบว่าเดินจับมือกันหอมแก้มโอบกอดกัน จูจีสลูจูจ้าอะไรไม่มี ความรักตอนนั้นมันเป็นแบบ เป๋อป๋องมาก มันเป็นความรักที่แบบ <coughs> ตอนนั้นยังไม่มีแม้กระทั่งความรู้สึกที่แบบแตะตัวผู้หญิงครั้งแรก อ่ะ คุณเคยไหมแตะตัวผู้หญิงครั้งแรกคุณรู้สึกยังไง อันนี้ผมมีประสบการณ์นี้กับแฟนคนที่สอง น้องเขาชื่อว่าอีน้องอี น้องอี เอาว่าค่อยเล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 ่าเรากลับมาเรื่องแฟนคนแรกตอนป.3 ก่อนน้องฟิน ผมก็คบกับฟินผมก็ เหมือนไม่เป็นแฟนอะเป็นแฟนเหมือนไม่เป็นแฟนเหมือนเป็นเพื่อนแบบ แฟน feel friend อะไรเงี้ยเราก็เดินเล่นปกติด้วยกัน มาวันหนึ่งมาวันศุกร์ โรงเรียนที่ผมเคยอยู่เป็นโรงเรียนเก่าชื่อโรงเรียน PT โรงเรียน PT ทุกวันศุกร์จะมีการร้องเพลงหาเหวอะไรไม่รู้เพื่อทำการ แยกย้ายกันกลับบ้านพอร้องเพลงเสร็จปุ๊บก็จะฟังอาจารย์ผอ.ไอแพมเฮียฮ่าหาอะไรก็ไม่รู้ ฟังกันอย่างนั้นอ่ะ ฟังแล้วก็ร้องเพลง ตืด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  แล้วแยกแถวแค่นั้นไม่รู้ทำไม นั่นแหละก็มีการ เข้าแถวแล้วกันรวมตัวกันวันศุกร์ก่อนกลับบ้าน ครับก็วันนั้น ก็ได้ทำภารกิจกิจกรรม ก่อนกลับบ้านเรียบร้อยหมด อยู่ดีครับผมจะเดินกลับบ้านตอนนั้น ผมจะเดินไปซื้อกับข้าวซื้อไม่ใช่กับข้าวผมจะเดินไปซื้อขนมเพื่อที่จะ กลับไปกินที่รถสายผมจะนั่งไปรถสายผมไม่ได้ปั่นจักรยานไปมันมีรถสายโรงเรียนเก่าพีทีอ่ะ ผมก็จะไปซื้อขนมกลับรถสาย ไปนั่งกินอยู่ดีน้องฟินก็เดินมาหาผมแบบ บ๊ายบายนะ เจอกันวันจันทร์ จุ๊บ ผมแบบ ฟินทำอะไรเนี่ย มันไม่ดีเลย มันดูไม่น่ารักเลยนะฟิน ฟินก็แบบ อ๋อก็แบบจูบลาไงก็จูบไงเจอกันวันจันทร์ไม่ได้เจอกันทั้ง2 วัน